สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมจอประ channel นะครับวันนี้ก็พาทุกคนไป เก็บเห็ดไผ่กันนะครับผม ซึ่งมันจะขึ้นแบบเป็นธรรมชาติเลยนะครับปีละครั้งนะครับผม ภาษากะเหรี่ยงเขาเรียกว่าคือว่าโคนนะครับแต่ว่าภาษาไทยนี่ ไม่รู้นะครับถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาได้นะครับผม เนี่ยบรรยากาศ เดี๋ยวยังไงก็จะพาทุกคนไปดูเลยนะกันเลยนะครับผมไปเลยครับผม ก็โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยว เราก็ขึ้นมาถึงยอดดอยแล้วนะครับผมเดี๋ยวให้ ดูกันเลยนะครับว่า มี เยอะไหมแล้วก็ พอกินสำหรับ เย็นนี้ไหมนะครับ แล้วผมว่า เยอะพอสมควรครับผมเดี๋ยวให้ดูครับ นี่นะครับทุกคน เพื่อเพื่อคนไหนถ้ารู้ก็ คอมเมนต์มาได้นะครับเขาเรียกว่าที่ภาษาไทยเขาเรียกว่ายังไงเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ รู้แต่ภาษากะเหรี่ยงนะครับ คือว่าโคนี่แหละครับผม ไม่ใช่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวให้ดูอีกที่หนึ่งนะครับผม มีตอนนี้ก็มีครับผม เยอะเหมือนกันน่าจะได้ มื้อสองมื้อเลยครับผมเดี๋ยวเราจะมาเก็บกันเลยนะครับผม
Okay.
ผมคิดว่ามันคือยังไม่หมดนะครับแต่ว่าปีที่แล้วที่เรามาเจอเนี่ย เยอะพอสมควรครับผม อันนี้มัน คิดว่าคือยังไม่หมดนะครับ ดอทใหญ่เหมือนกันนะครับผม นี่ครับทุกคน
หลาย
ใหญ่มากทุกคน นี่ครับเป็นอีกที่หนึ่งนะครับทุกคน ที่เรามา ถ่าย ที่วัวเยอะๆ ตัวใหญ่มากดอนนี้ นี่ครับ โอ้ ตัวใหญ่เลยทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันตอนเก็บเสร็จนะครับผม นี่ครับทุกคนเราเก็บเสร็จแล้วนะครับผมซึ่งเราได้ประมาณนี้นะครับผม นี่เยอะไหมทุกคน เยอะพอสมควรนะครับก็เป็น เรืออะไรไม่รู้ นี่ก็ เยอะพอสมควรนะทุกคน เดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูบรรยากาศนะครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับโอเคครับนี่ครับ บรรยากาศครับผม ฝนเพิ่งตก ตะกี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็อยู่แล้ว มีหมอกเยอะมากทุกคน ก็ระหว่างเราเก็บ เห็ด อะไรอย่างนี้เสร็จแล้วนะครับผม หรือว่าโคนนั่นแหละครับ เสร็จแล้วก็ จะพา ทุกคนกลับบ้านกันเลยนะครับผมเดี๋ยวให้ดูอีกบรรยากาศอีกที่นึงนะครับแต่ว่าเป็นที่เดียวกันแต่ อีกมุมนะครับผม บรรยากาศที่นี่ก็ สมบูรณ์แบบเหมือนเดิมครับผม ก็เป็นธรรมชาติเนี่ย ฝั่งนี้ก็จะเป็นป่าคอโรท่านะครับผมเป็น ตำบลด้วยกันเลย ตำบลแม่จันนะครับ เนี่ย ถ้าไม่มีหมอกไม่มี ฝนยังไม่ตกนี่จะเห็นภูเขาใหญ่มากนะครับ ซึ่งจะเป็นด้านบนนี้ครับผมภูเขา ลูกใหญ่มาก ข้ามไปภูเขานะก็จะเป็นป่าพม่านะครับเป็นลากะเหรี่ยงนะครับผม เกาะโพธิหกครับ บรรยากาศ มากันสองคนนะครับ ก็โอเคนะครับผมก็สำหรับที่นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องจอประ channel ด้วยนะครับผม ถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรยังไงก็คอมเมนต์มันได้นะครับผม เดี๋ยวจะทำเท่าที่ทันได้ครับผมโอเคไปกันแล้วครับผม